ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ ตอน พระบวรราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่หน้าโรงละครแห่งชาติ ใกล้กับสนามหลวง เชิงสะพานพระปิ่นเกล้า กรุงเทพมหานคร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปวเรนทราเมศ มหิเรศรังสรรค์ มหันตวรเดโชชัย มโหฬารคุณอดุลยพิเศษ สรรพเทเวศรานุรักษ์ บวรจักรพรรดิราช บวรนาถบพิตร พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2 และสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี บวรราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน ปีพุทธศักราช 2351 สวรรคตเมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม ปีพุทธศักราช 2408 จนต่อมาในปีพุทธศักราช 2394 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาให้ดำรงพระอิสริยยศเสมอกับพระเจ้าแผ่นดินในรัชกาลที่ 4 โดยให้รับพระบวรราชโองการอย่างสมเด็จพระเอกาทศรสในแผ่นดินของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งนั่นคงเป็นเพราะพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น พระองค์ทรงมีพระปรีชาความสามารถรอบรู้ทั้งการในประเทศและต่างประเทศเป็นอย่างดี อีกทั้งกิจการกองทัพบกและกองทัพเรือ ยังทรงดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารเรือไทยพระองค์แรก ทรงศึกษาวิชาภาษาอังกฤษได้อย่างแตกฉาน ทรงชำนาญศิลปศาสตร์ วิชาการช่างจักรกล วิชาการปืนใหญ่ อีกทั้งยังทรงพระราชนิพนธ์ตำราปืนใหญ่ ทรงจัดการทหาร และยังได้สร้างเครื่องศัสตราวุธสภายุทโธปกรณ์ เพื่อใช้สำหรับแผ่นดินเป็นอันมากอีกด้วย โดยจากพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองในรัชกาลที่ 4 นั้น จะเห็นได้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้นำในเรื่องเรือสมัยใหม่ ซึ่งผู้คนในเวลานั้นไม่มีใครเชื่อเลยว่าเหล็กจะสามารถลอยน้ำได้ แต่พระองค์ได้ทรงแสดงพระปรีชาความสามารถให้ปรากฏ ทรงต่อเรือรบกลไฟขึ้นเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทย ซึ่งเรือรบกลไฟนั้นคือ เรืออาสาวดีรถ และเรือยงยศอโยชิยา ใช้สำหรับปกป้องพระนคร ซึ่งสมแล้วกับที่พระองค์ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารเรือไทยพระองค์แรกนั่นเอง และหากคุณมีคำแนะนำใดๆ หรือมีข้อมูลใดที่เป็นประโยชน์อยากจะเผยแพร่แบ่งปัน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ